เนี้ยเขาเรียกเป็นกิ่งข้างเนาะกิ่งข้างเนี่ยพอสูงขึ้นมาปุ๊บ
อืม
ตรงเนี้ยกิ่งประธานเนี่ย
ยืนตรงนี้จะได้เห็น
เราจะไม่ให้ใครแข่งเลยครับ อย่างเนี้ยแข่งประธานแล้วแข่งประธานเกิดอะไรขึ้น
อืม
อันเนี้ยมันแข่งประธานมันก็จะบีบตรงเนี้ย
อืม
ทำให้พอบีบมาเหมือนบีบซ้ายบีบขวาเลยตรงนี้มันหมุนไม่ได้
มันไม่ออกข้าง
ใช่มันปกติมันจะต้องหมุน
ข้างนี้ไม่ออกเลย
มันติดไงครับ มันพยายามจะหมุนแต่มันมาติด
อืม
เหมือนติดรุ่นพี่อ่ะเบียดไว้เขาก็หมุนไม่ได้
อืม
วิธีการคือยังไง คือกิ่งเนี้ยปกติโดยพื้นฐานเนี่ย เราจะเล็มกิ่งแขนงตรงเนี้ยนิดนึงครับ
อืม
เนี่ยเล็มตรงนี้นะ
จ้ะ
เล็มตรงนี้นิดนึง เพราะว่าตรงนี้เริ่มสมบูรณ์แล้วเล็มได้นะครับ ถ้ายังเหลืองอยู่ไม่เป็นไรเนาะให้บำรุงให้สมบูรณ์ก่อน เราก็จะเล็มตรงนี้เพื่ออะไรเพื่อให้มัน
อืม
สองส่วนเนี่ยเราเล็มออกสักครึ่งนึงเลยครับหนึ่งส่วน
อืม
แล้วก็ถ้ายอดมันหนักมันจะโน้มไปเองแบบนี้ ถ้ายอดมันหนักมันจะโน้มไปเองแบบนี้
อืม
หรือเราจะช่วยเขาก็ได้
อืม
อย่างอันนี้มันเริ่มใหญ่แล้วผมอยากให้ช่วยหน่อยก็คือ
โยน
เล็มกิ่งแขนงสักครึ่งนึง
อืม
แล้วตรงนี้ก็ห้อยขวดเลย
อ๋อ
ห้อยขวดห้อยหลักก็ได้แล้วแต่
อืม
เพราะเนี่ยกำลังพุ่งเลยนะครับ เนี่ยยอดกำลังพุ่งเลย
อืม
เหมือนกันข้างนี้ก็เหมือนกัน อันนี้เราก็เล็มแค่กิ่งแขนง เพราะกิ่งแขนงพวกนี้มันจะดันไงครับ มันดัน <laughs> พอใหญ่ปุ๊บมันจะปกติถ้าไม่มีตรงนี้นะมันจะไปทางนี้อย่างเดียว
อืม
แต่พอมันใหญ่ปุ๊บมันดันให้กิ่งเนี้ยมันขึ้นมาแข่งประธาน
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยวิธีการง่ายๆคือเล็มตรงนี้ครับแค่เนี่ยสองสามกิ่งที่ใจใหญ่เพราะว่าเราจะเลี้ยงกิ่งหลักคือกิ่งนี้
<coughs> ค่ะ
เนี่ยเราจะเลี้ยงกิ่งหลักคือกิ่งนี้
จ้ะ
เนี่ยก็เหมือนกันเนี่ยลักษณะเดียวกัน
อืม
แต่คราวนี้สังเกตว่าเห็นไหมครับขนาดเลย
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยวิธีการถ้ากิ่งข้างเนี่ยถ้าช่วงที่มันยังไม่หมุนเราต้องช่วยเขาเช่น
อืม
อาจจะดึงเบี่ยง
อืม
ดึงเบี่ยงนิดๆไม่งั้นถ้าเราปล่อยอย่างนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าขนาดแบบนี้ โตขึ้นต้องตัดอยู่แล้ว เพราะมันขนานกันเลย
อืม
แต่ถ้าเรายังมีจังหวะที่ตรงนี้ดึงได้ไปทางนู้นใช่ไหมครับทางนี้ก็เบี่ยงมาเนี่ยสักนิดนึง
อืม
เบี่ยงมาทางนี้นิดนึง อันนี้ก็เหมือนกัน อันนี้จริงๆเล็กๆเนี่ยไม่ทันแล้วครับ เดี๋ยวต้องตัดออก
อืม
แล้วก็เนี่ยอันนี้ไปทางนี้ อันนี้ไปทางนี้อย่างเงี้ย
อืม
แล้วเดี๋ยวพอเราดึงคู่นี้นะครับ 1 2 3 4เดี๋ยวพวกนี้มันลงเองครับ พวกนี้จะลงเอง
อืมค่ะ
แล้วก็จะหมุน
ค่ะ
แต่พวกนี้เหมือนเดิมหลักการเดิมคือเล็มแค่ตรงนี้ครับ
คนกิ่ง
โคนกิ่ง
จ้ะ
ถ้าเริ่มเป็นทรงปุ๊บเริ่มตั้งเนี่ยเล็มโคนกิ่งไว้ก่อนเลย
อืม
<laughs> ถ้ามาสวนเมื่อไหร่นะถ้าเป็นชาวสวนเขามาสวนเมื่อไหร่ถ้ากิ่งข้างเขาเป็นเนี่ยเขาจะเล็มตรงเนี้ย มาให้น้ำเดินน้ำอะไรเขาก็จะมาเล็มตรงเนี้ยมาดูหัวน้ำเขาก็จะเล็มตรงนี้
อืม อืม
พอเล็มปุ๊บพอหนักปลายอย่างเนี้ยมันก็จะตั้ง
ค่ะ อืม
แต่ถ้าเราไม่บำรุงมันไม่หนักมันก็ตั้งอย่างนี้เหมือนเดิม
อืม
นึกภาพออกไหมครับเพราะนั้นทำไมเราต้องบำรุงให้มันมีชุดใบเนี่ยชุดใบเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวมันไปเองครับ
อืม อื
พอตรงนี้กลางหมด ตรงนี้มันจะหมุน
อืม
มันจะหมุนเลยครับ อย่างเมื่อวานไปของคุณต้นใช่ไหมครับ คุณต้น ตั้งแต่ชั้นนี้เขาก็หมุนแล้ว เพราะเขาแต่งเร็ว แต่งแล้วก็บำรุงแล้วใบเขาหนักเขาหมุนหมุน
อืม
ตอนแรกงงเลยนึกว่ากิ่งกระโดง
อืม
<laughs> เขากิ่งข้างบอกกิ่งข้าง ส่วนเขาไม่เคยซื้อกิ่งกระโดง
อืม
แต่เหมือนกิ่งกระโดงเลยครับ ทรงไปแบบนู้นแล้วอะทรงไปแบบ
อ๋อค่ะ
ซ้ายขวาหน้าหลัง แต่กิ่งเขาไม่เยอะนะครับ
อืม
ฉัตรหนึ่งแค่4กิ่ง4กิ่ง4กิ่ง
อืม
จะพาไปดูสวนนี่แหละเขาปลูกได้เยี่ยมมากเลยคุณต้นเนี่ย
<chuckles>
ดูแลเก่ง
อืม
เนี่ยชุดนี้ต้องดึงแล้วครับ เพราะว่ามันเริ่มใหญ่ ถ้าไม่ทำเนี่ยคือฉัตรเนี้ยเราจะเสียเขาเรียกว่าเสียรอบการหมุนของเขา
ค่ะอืม
แต่โคนใช้ได้โตขึ้น
อืม ได้
เนี่ยใบชุดนี้โอเค เนี่ยก็จะมีอมเนี่ยถ้าอมเหลืองอย่างเงี้ยขาดพวกแมกนีเซียมแมงกานีสไม่ได้เหลืองทั้งใบ
อืม อืมค่ะ
นะครับ แต่เดี๋ยวช่อนี้จะไม่เป็นละ ช่อนี้ต้องไม่เป็น
อืม
ชุดนี้จะต้องไม่เป็น
ค่ะ
ถ้าเราใส่ทางดินถึงแล้วก็ฉีดสูตรรวมถึงนะครับ
อืม
เป็นหลายต้นนะ ผมดูทรงแล้วเนี่ยที่เป็นลักษณะแบบนี้
เยอะเลยค่ะ
เดี๋ยวต้องรีบดึงครับ รีบจัดการไว้
อืม